เอาตัวให้รอด Survivor ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ฟังดูเหมือนเห็นแก่ตัว ทางธรรมแล้วช่วยตัวเองยังไม่ได้ แล้วจะช่วยเหลือคนทั้งหลายได้อย่างไร อุปมาว่ายน้ำไม่เป็น โดดลงไปช่วยก็ต้องจมน้ำตายทั้งคู่ หรือนั่งเครื่องบินเขา แนะนำให้เอาเครื่องช่วยหายใจใส่ตัวเองก่อน แล้วค่อยไปใส่ให้เด็กหรือคนอื่น มัวแต่ช่วยเด็กก็ไม่ทัน ตัวเองตายไปพร้อมเด็ก พระพุทธองค์ทรงหาวิธีพ้นทุกข์เป็นเวลาหกปี ทรมานร่างกายจนพบวิธีพ้นทุกข์ทางใจ ค้นพบอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง เดือดร้อนเป็นทุกข์ ไม่มีสาระแก่นสาร เป็นอนัตตา ปล่อยวางไม่ยึดมั่น ถือมั่น ก็พ้นจากทุกข์ เมื่อพระองค์พ้นจากทุกข์จึงได้มาช่วยคนอื่น พระพุทธองค์รู้แจ้งแล้ว จึงได้นำมาแนะนำสั่งสอนพุทธบิดามารดา และพระประยุรญาติทั้งหลายพร้อมทั้งมนุษย์เทวดา สรรพสัตว์ใหญ่น้อยให้พ้นจากทุกข์ไปด้วย ดังนั้นจำเป็นที่เราท่านทั้งหลายต้องประพฤติปฏิบัติอันมีทาน ศีล สมาธิ ปัญญา ตามพุทธองค์ อบรมสั่งสอน ทุกข์ให้พิจารณารู้ว่าทุกข์เป็นธรรมดา สมุทัยเป็นกิเลสตัณหา ความทะยานอยากไม่อิ่ม ไม่พอ สาเหตุให้เกิดทุกข์ต้องกำจัดสลัดออกละเสีย มรรคทั้งแปดคือวิธี คือหนทางที่จะกำจัดสลัดออก มีปัญญารู้เท่าทัน และละเสียซึ่งสมุทัยที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดทุกข์ นิโรธเมื่อเกิดสติปัญญารู้เท่าทัน เห็นตามเป็นจริง เข้าใจและทำลายสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ได้แล้ว ก็ไม่สงสัย ก็ปล่อยวาง ก็แจ้ง ก็ไม่ทุกข์ พระพุทธองค์สอนให้พึ่งตนเองให้ได้เสียก่อน ถึงจะช่วยคนอื่นได้ ดังพุทธภาษิต อัตหิอัตโนนาโถ แปลว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ด้วยเดชแห่งพุทธ ธรรม สงฆ์ ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่สรรพสัตว์ใหญ่น้อย ทุกท่านทุกคนเทอญหลวงตาแดง วัดป่าเทสรังสี จังหวัดสระบุรี